ต้องบอกว่า ในคดีนี้ทุกคนพยายามจะวิ่งเข้าหาหมอพรทิพย์ซึ่งเราก็ตอบแล้วตั้งแต่ตอนผ่าศพที่คุณแม่เขาติดต่อก็บอกว่ามันไม่อยู่ในฐานะที่ทำอะไรได้ก็เลย ขยับมันเข้ากันมาธิการ และหนึ่งในคนที่ พยายามเข้าหาก็คือ บังแจ็ค นะคะโดยที่ เขาติดต่อคาดว่าจะมีสื่อเนี่ยให้ให้เขาติดต่อเนื่องจากเขาส่งจะส่งผ้า ซึ่งเราเองเราก็บอกว่าให้ส่งมาในนามกันมาธิการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผ้าเนี่ย จะมาจะเป็นผ้าหรือเปล่าเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยค่ะ มันมาประมาณสี่สัปดาห์กว่าแล้ว
อืม
ทีนี้เราวางระบบเพื่อไม่ให้ ออมองว่าเราเข้าไปก้าวก่ายกับสองรักษาห่วงโซ่วัตถุพยาน จึงไม่เปิดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แจ้งกับตำรวจ และอัยการ โดยเฉพาะคือภูธรนนท์
ค่ะ
ว่านี่เราได้รับอันเนี้ย อืม คุณจะมารับหรือจะให้ดำเนินการอย่างไร
อืม
ประมาณนั้น ไม่มีการตอบรับทั้งอัยการและก็ทั้งนนท์ นะคะตำรวจก็เลยมันเหมือนจังหวะมันพอดีกับที่อาทิตย์ที่แล้ว จู่ๆคุณแม่ก็เกิดเปลี่ยนใจนะคะ หนึ่งในคนที่คุยเรื่องทางวิชาการเนี่ย นอกจากคุณอัจฉริยะก็จะมีเต้ซึ่งเต้เขาก็ถามความรู้มานานแล้วในสภาประมาณนี้ค่ะ พอเราเราทราบเรื่องเราเต้คุยมาเนี่ยก็เลยบอกว่ามันมีผ้าชิ้นนี้นะ ซึ่งกรรมาธิการเนี่ยไม่มีอำนาจในการส่ง ต้องให้คุณแม่ เป็นคนมาดูแล้วตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นหมอไม่ได้เป็นทีมใครทั้งสิ้นทำงานในนามกรรมาธิการแล้วก็ผ้าอันเนี้ยมาก่อนโทรศัพท์นานมากค่ะ เราไม่อยากให้ใครก็ได้ที่ไม่รู้เรื่องคือจะเห็นว่าหมอเงียบไปไม่พูดเลยเลย
ค่ะ
ไม่อยากให้คนที่ไม่รู้เรื่องก็พูดให้เป็นข่าวเป็นประเด็นไปทุกวัน ว่า ดี เอ็น เอ โทรศัพท์มันมาติดอยู่ที่ผ้า ผ้าอันเนี้ยจะจริงหรือเท็จนะคะ ตอบไม่ได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งถ้ามันเป็นผ้าที่แตงโมใช้ นะคะ แม้ว่ามันจะอยู่ในน้ำมันมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนยังกังขาคือบาดแผลเกิดขึ้นก่อนตาย หรือเกิดขึ้นหลังจากลงน้ำถ้าจำได้หมอพยายามอธิบายหลายครั้งแล้วว่า วิธีพิสูจน์คือถ้าบาดแผลเกิดขึ้นบนเรือ เสื้อผ้าของผู้ตาย จะเปื้อนเลือดค่ะ ผู้ที่จับผู้ตายโยนลงน้ำเปื้อนเลือดเลือดก็จะติดอยู่ที่เสื้อค่ะ ต่อให้ซักเท่าไหร่หรือลงน้ำเท่าไหร่ก็ยังเจอคราบเลือดเพราะฉะนั้นประเด็นมันจึงไม่ใช่อยู่ที่ ดี เอ็น เอ อยู่ที่คราบเลือด แล้วก็ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามจะตรวจ ดี เอ็น เอ ได้
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมคะเพราะนั้นเราเนี่ยไม่สามารถส่งตรวจได้นะคะเพียงแต่ว่า คุยกันวันนั้นเขาเขาอยากส่งให้หน่วยงานกลาง ก็คือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์อันนี้เราก็ต้องให้ ผู้ที่มีอำนาจชอบธรรมแทนคนตายก็คือคุณแม่เป็นผู้ร้องค่ะนี่เป็นทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณแม่ร้องขอให้มีการเปิดและนำไปตรวจสอบอีกครั้งจะสามารถเปิดกล่องและตรวจสอบได้เลยไหมคะ
เออวันนี้ต้องเปิดค่ะเพราะว่าเขาส่งถึงกรรมาธิการเพียงแต่เราอะต้องการ คืออย่างที่บอกอะค่ะเวลาเราทำงานเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยญาติผู้สูญเสีย จะต้องอยู่ในการร่วมรับรู้แต่ว่าที่ผ่านมาอย่างที่บอกไงว่าทั้งแม่ทั้งทนายแม่เนี่ยไม่เคยยอมเข้ามาดูใช่ไหมคะเพราะนั้นจะเป็นคนอื่นที่ต่อสู้เพื่อเพื่อเขามาดูเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะคือคดีนี้ถ้าเราก็ติดตามกันมาตลอดคุณหมอก็เคยให้ความคิดเห็นหลายเรื่องจนถึงวันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนทนายแล้วก็มีการเปลี่ยน บางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ยคุณหมอคิดว่าแนวทางในการหาข้อเท็จจริงหลังจากนี้เนี่ยมันจะได้ข้อเท็จจริงไหมคะเพราะมันอย่างที่คุณหมอมันก็เป็นประเด็นทุกวันมีการดึงเอาอันนี้อันนี้เข้ามา
เอาเอาว่าอย่างนี้ค่ะ ก่อนตอบอันนี้เราต้องตอบว่า เวลาสำหรับคดีนี้เหลือน้อยลงทุกที
ค่ะ
ด้วยระบบทางกฎหมายนั่นก็คือ พนักงานสอบสวนเนี่ย สอบหมดละ อยู่ที่ท่านอัยการจะสอบเพิ่มหรือไม่ รวมทั้งจะมีใครที่ไปยื่นต่ออัยการในสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญคือร้องขอความเป็นธรรม
ค่ะ
หรือไม่ และอัยการก็จะสั่งให้ทำหรือไม่สิทธิ์อยู่ตรงนี้ก่อน แต่ได้มาถึงขั้นสองที่บอกว่ามีมีทั้งทนายมีทั้งหลายเลยคนเนี่ยอยากบอกเลยค่ะว่า สังคมก็ต้องแยกแยะว่า บางคน ก็ทำบนบนความที่รู้ไม่ครบ หรือบางคนก็อาจจะมีมีธงหรือมีอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งซึ่งถามหมอเนี่ยหมอจะทำงานในเชิงที่ คดีต้องตรงไปตรงมาแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์นำเพราะฉะนั้นหมอจึงไม่แตะแผลแรกมาโดยตลอดถ้าเห็น เราจะแตะสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์แล้ว เปิดปากได้ก็คือจุดตกค่ะจุดตกเรือเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เหลือเวลาเนี่ยคือ ก็พยายามบอกว่า ให้เหมือนเวลารบอะค่ะ มันเหลือเวลาไม่มากแล้วถ้าคนยังต่างคนต่างรบมันแพ้หมด
อืม
บอกแค่นี้
ค่ะสสเต้คือวันนี้เนี่ยกรรมาธิการได้สื่อสารกับสสเต้มากขึ้นมันทำให้การทำงานของเรื่องคดีกับกับกรรมาธิการเนี่ยมันมันสะดวกขึ้นไหมคะคุณหมอ
จริงๆแล้วอย่าบอกว่าการมาธิการสื่อสารเลยมันเป็นหมอ
อืม
ซึ่งหมอก็บอกกับเต้ว่าอันนี้เป็นเรื่องเชิงความรู้ ห้ามอ้าง เราไม่ใช่ทีมแล้วเราก็ต่างคนต่างทำงานเพียงแต่ว่าจะทำอย่างไรให้กระชับขึ้นนะคะก็ก็เป็นห่วงอยู่ว่า เดี๋ยวมันจะถูกลากไปนู่นมาเนี่ยค่ะแต่ว่ายังหมอเป้าก็ยังคงอยู่ที่ เหยื่อคือคุณแตงโมเท่านั้น
ค่ะ
อ่ะมีอีกไหมคะ
คุณหมอตั้งข้อสังเกตไหมคะว่าเหตุใดแจ้งไปทางกรรมแจ้งไปทางอัยการหรือว่าตำรวจแล้วแต่ว่ายังไม่มารับกล่องที่บางแจ็คส่งมาเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็ไม่เข้าใจสี่เดือนเอ้ยสี่อาทิตย์แล้วค่ะ
อืม
<laughs> ไม่ไม่รู้ว่าทำไมไม่มา
อืม
คือคือ ไม่เห็นตอบว่าอะไรค่ะ
อืมแล้วคิดว่าผ้าขาวที่ส่งมานี่จะช่วยไขคดีหรือว่าข้อเท็จจริงอะไรอย่างอื่นปรากฏเพิ่มขึ้นไหมคะ
เออ ถ้าเป็นผ้า ชิ้นที่เป็นของจริง และเจอคราบเลือดค่ะ เพราะว่า คุณแม่จะขอให้ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์คราบเลือดหมายความว่าเป็นคราบเลยนะ แปลว่ามันเป็นเลือดที่ตกตอนผ้าแห้งๆมันติด อันนี้สำคัญค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้สำคัญ
คือประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันจะเป็นของจริงที่อยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า
แต่ถ้ามันเป็นของปลอมนะคะคุณหมอ
เปล่าๆคือถ้ามันเป็นคราบเลือดแล้ว ดี เอ็น เอ เป็นแตงโมเนี่ยมันคือของจริงแต่ว่ามันจะจะเอาเข้าสำนวนยังไงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นทำไม
ค่ะ แต่ถ้ามันเป็นของปลอมจะมีการดำเนินการทางกฎหมายกับคนที่ส่งไหมคะ
เอออย่างนี้ค่ะอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องการดำเนินการคือ ถ้าเป็นของปลอมมันจะไม่มีเลือดแตงโม
อ๋อ
มันไม่มีคราบนะไม่มีคราบ
วันนี้ต้องส่งตรวจเพื่อให้ดูว่ามีคราบเลือด
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะแล้วก็เลือดนั้นเป็นแตงโมใช่หรือไม่ประมาณอย่างนี้ค่ะ
หรือเปล่าใช่ไหมคะคุณหมอ
แล้วก็เรื่องการดำเนินการเรื่องเท็จไม่เท็จ ปล่อยให้ระบบมันจัดการหมอว่าให้ใส่ใจเรื่องการดำเนินการที่ไม่ตรงไปตรงมาไม่ทำให้ครบถ้วนให้ถูกต้องสำคัญกว่าไปเที่ยวไล่บี้คนที่ส่งหลักฐานเท็จนะคะ
อืม อืม เห็นเห็นมีความเห็นออกมาหลายฝ่ายค่ะเขากังวลว่าจะมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จนะคะ
คืออย่างนี้ กังวลอะดีแล้ว ไม่ว่าจะคนดีคนชั่วสร้างหลักฐานเท็จได้ทั้งนั้นค่ะ ขอเพียงเราทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดนะคะแล้วอย่ามัวแต่ไปจับผิดคนชั่วนะจับผิดคนดีด้วยประมาณนั้นก็ทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ
คะวันนี้เนี่ยในกรรมธิการก็จะเอาผ้ามาแต่ว่าต้องเปิดเลยไหมคะ
เปิดค่ะต้องเปิด
ไปเลย
เปิดคือคือคือบอกจะได้หมดภาระสักทีไม่รู้จะไปยังไงดี
ครับ
คือแบบสุดท้ายก็วนกลับมาหาคุณหมอเหมือนเดิม
ก็ส่งมาหาเรา